สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้กลับมาอีกแล้วนะคะ ในช่อง SeaSunSand ช่วง Reaction
Channels ช่วง reaction
ก็ GOT7 ของเรากลับมาอีกแล้ว
หนีไม่พ้น GOT7 นะคะ
เราอยาก React อันนี้มาก ก็คือเป็น MV ที่ GOT7 จะทำกันเองใช่ไหมคะ ในรายการ
Hard Carry
got7 Hard Carry นะคะ ก็มาใน episode 4 เนาะวันนี้ก็จะมาทำเพลง Dreaming อะไรนะตึ๊ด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 เดี๋ยวไปดูแล้วกันลืมเนื้อร้อง <laughs> ไปดูแล้วกัน
ไปดูแล้วกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ
안녕하세요。
안녕하 세 요 แจ็คสัน
ยังเซโย ยังเซโย
GOT7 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 เย้
อุ้ยจะมี
อ๋อเน็ตกุ้งกง
อันนี้กุ้งอุ้ยหล่อจังเลยเนี่ยหล่อจังเลย
เอ๊
เอ้ยเดสมีเดสมี
โอ้
อุ้ย
เจ็บเป็นลูกชิ้นหมดแล้วช่วงเนี้ย
ได้ข่าวว่านางอ้วนมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักของคนเนี้ย ดู โอ้ไปเดินในสวนที่ไหนเนี่ย
ดื้อ
ดู
โอ้ยหล่อหล่อ
ซุปตาหรือเปล่า มาคือ
เอามาเปิดเลยค่ะ
ปึ้มปอน
โอ้ย แวบ
แล้วเขาไปเล่นที่ไหนกันเนี่ยหน้าไกลยังเลย ดูสองคนนี้
น่าจะเป็นแบบสาม
เจบอมน่ารัก โอ้เจบอมน่ารักอ่ะ
โคตรเหมือน
ดูแจ็คสัน โอ้ผมจะร่วงผมจะร่วง แบมบอกใช่ไหมว่า มีการเสี่ยงหัวจะแล้วเจบอม โอ้ยซุปเปอร์เอ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์สไปเดอร์แมนแหน
ดู
คิมยอง
ดู
โอ้ยองแจยองแจ
เดี๋ยวนี้นางน่ารักขึ้นเนาะเจบอมอ่ะ
รู้สึกมาวันนี้เหมือนบ้าคลั่งเลยไม่รู้ ดู
ดู น้ำหมาคงแตกเลยยงแจ
โอ้ ไร้สติกันอีกแล้วพวกนี้ โอ้ ไม่ยอม
คือตะโกน
อยู่ไกลกันมากหรือเปล่าเนี่ยโอ้
จับ อ๋อวิ่งอยู่
วิ่งอยู่ในสวนสาธารณะใช่ไหม
วิ่งอยู่
น่ารักจังเลย จินยองจินยองแหม ช่วงนี้เก๊กค่ะ ดู
ดูมาร์คไหมมาร์คไหม
มาร์คหรือเปล่า มาร์คหรือเปล่า
มีมาร์คปะมาร์คมีมาร์ค
ดู เอาอีกแล้ว
아, 지금 뱀뱀인가 저거?
โอ้
อยากเก็บไว้ดูคนเดียวจังเลยอ่ะอยากเก็บไว้ดูคนเดียวจังเลย
แบมแบมหรือเปล่า อ้าแจ็คสันโลกสดใสเปอร์ แหม
แหม
นี่ ไม่ไหวอีกคนนึงนะ
บ้าบอมากบ้าบอมาก กอดบ้าบอมาก
อันนี้กำมาอันนี้กำน้อย
ไอ้กำน้อยไอ้กำน้อยไอ้กำกวง
ในกุ้งกุ้งอันนี้กำน้อยอันนี้กำน้อย
กวงไอ้กำน้อย
อีกุ้งกุ้งอุ้ย
เหมือนลูกชิ้นอะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเลยอะ
ดูนุ่มนิ่มอะโอ้โหต้องคารวะคิงซะแล้วอยู่
โอ้ ย คิงค่ะเขาคือคิง
ไม่ไหวนะมานะ
มอนไม่ไหว
แต่ละคนนะ
ตัว
ดู อุ้ยวันนี้สติไม่อยู่
ทำไมมองเขาหล่อทำไมสติหลุด
คุณชายฉันสติไม่อยู่อะ
โอ้
แต
ไม่ใคร่
คิมยุกยอง
ไม่มีใคร ไม่มีใครสติ
노래 맞 춰서 끝냈 어.
ดีสักวันเลย
우리 둘이. 와,
เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย
힘들다.
จบแล้ว
ไม่มีใครมีสติสักคนหนึ่งเลยค่ะ
ไม่ว่าอันไหนที่เป็นของ GOT7 เตรียมใจไว้เลยว่าดูแล้วไม่ค่อยมีสติสักคนจริงๆของ GOT7 เป็นอะไรที่ตลกทุกสิ่งอย่าง
ดีมากดีมาก เราชอบ
ชอบมาก
อะไรกุ้งกวางอะไรตังน้อยอะไรตังน้อยอะไรกุ้งกวาง
ชอบ อันนี้ dreaming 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 about you dreaming about you
คำนี้ใช่ไหมที่แปลว่าดีไม่เหมือนอยู่
กุ้งกุ้ง
อันนี้กุ้งกวางอะไรกุ้งน้อยอะไรกุ้งน้อย
ใหญ่ แต่ตอนแรกฟังเพลงนี้แล้วเป็นอะไรที่แบบ
น่ารัก
ดูแปลกๆดีตอนแรกแปลกๆอันนี้กุ้งกุ้ง
ติดหูมากเลย ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบ
ตลกอ่ะเป็นพอฟังไปฟังมาเอ้ย
อะไรกุ้งกวางอะไรกุ้งน้อยอะไรกุ้งน้อยอะไรกุ้งกวาง
มันติดหูเฉยเลยอันนี้กุ้งกุ้งอันนี้กุ้ง ก็
มันได้แค่นี้
รายการนี้
Hard carry
เราดูทุกตอนเลย <laughs> ดีมากฮามากทุกคน
ตลกมาก
แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกฟังไปสักพักจะเริ่มชินและติดหูในกุ้งกุ้ง
อะไรกุ้งกวางอะไรกุ้งน้อยอะไรกุ้งน้อยอะไรกุ้งกวาง
จะรู้สึกอย่างนี้นะคะ ทุกคนน่ารักมากอ้อวันนี้คุณชายจินยองของเราไม่มีสติค่ะคุณ
ใช่ค่ะ
ชายจินยองไม่มีสติ อันนี้เราหวีดเยอะมากแล้วเนาะ
เยอะมากแล้วเราต้องไปแล้ว
ตอนนี้เราเหนื่อยมาก เราไปกันดีกว่านะคะ
ร้อนมาก
ค่ะก็บ๊ายบายจุ๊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 
บ๊ายบาย
ยุบยอง ยุบยอง
เยี่ยมมาก
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรกุ้งกวางอะไรกุ้ง